สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรามาดูตัวเลขของแม่ตะเคียนนะคะ แม่ตะเคียนทอง แม่ตะเคียนให้โชคนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปพูดคุยกันนะคะ เราก็จะฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะว่าคลิปนี้เราทำขึ้นเพื่อความสนุกสนาน ความบันเทิงเพลิดเพลินใจเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม ขอให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่านทุกๆคนโปรดใช้วิจารณญาณใช้สติในการรับชมรับฟังนะคะ ตัวเลขที่เรานำมาในวันนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมหยิบจับตัวเลขไหนที่ตัวเองชื่นชอบนะคะ ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะคะ เราไม่ได้การันตีว่าตัวเลขที่เรานำมานั้นจะเข้าชัวร์ๆอย่างนี้ก็ขอให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังใช้วิจารณญาณเอาละกันนะคะคุณผู้ชมสำหรับตัวเลขของแม่ตะเคียนนะคะสำหรับงวดก่อนก็คือจะหลุดไปนะคะ เลขแม่จะหลุดนะคะ แต่งวดนี้เราได้มา3ตัว3ตัวนะคะ เลขคู่แรกก็คือเลข3ตัวนะคะก็คือ5 053นะคะที่ได้มา053นะคะ เรามาตัดเป็นเลข2ตัวนะคะ ก็คือจะมี53 50กับ03นะคะ ตัดได้เป็น3คู่นะคะ2ตัว3คู่นะคะ ก็จะมี53 50 03นะคะย้ำนะคะว่าตัวเลขที่เรานำมาในวันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางในการรับชมรับฟังแค่นั้นนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ เราไม่ได้การันตีว่าจะเข้าตรงๆนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะคุณผู้ชมนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะคะ เราก็จะนำคลิปตัวเลขเด่นเลขดังนี้มาให้คุณผู้ชมรับชมรับฟังเรื่อยๆทุกงวดทุกงวดที่มีการออกเลขไทยของรัฐบาลไทยเรานะคะคุณผู้ชมนะคะ อันนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ส่วนคนที่ไม่ชอบก็ขอให้เลื่อนผ่านนะคะ คลิปนี้เราทำขึ้นเพื่อความสนุกความเพลิดเพลินเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มีอะไรแอบแฝงเลยนะคะคุณผู้ชม ใครที่เข้ามาดูแล้วก็ขอให้ทุกๆคนนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญ มีโชคมีลาภมีเงินมีทองใช้ เหลือใช้เหลือเก็บมีเงินใช้ไม่ขาดมือนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนรวยๆปังๆเฮงๆกันทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสำหรับตัวเลขของแม่ตะเคียนนะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคน